นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตถาคเตนาภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ ขอท่านทั้งหลาย โปรดได้สำรวมกาย วาจาและใจ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่พิธีบวงสรวงอัญเชิญดวงวิญญาณของพระธิเบศร์วงศากร โปรดได้มาสิงสถิต ณ อนุสาวรีย์ของท่าน เพื่อลูกหลานญาติพี่น้องชาวอำเภอเขาวง จะได้บูชาคารวะในคุณความดีของท่านในวันนี้ และบัดนี้ก็ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ขอเข้าสู่พิธีการ ณ บัดนี้ สาธุ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Taṃ rakkhantu mahādevāti. โอกาสา ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์โสภ พระแม่คงคา ปู่พญานาค สิริกันพญานาค นาคานาคี พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณา และเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่ได้เฝ้ารักษาวัดวาศาสนาในภูผาและห้อมห้วย พร้อมด้วยแหวเขาทุกแถวเท่าจนธรรมทุกฐานะวังปาม ในศาลากว้างเขตในประเทศอาณาในโลกาแห่งต้นไม้ในที่ไกลและที่ไกลทั้งภายในและภายนอกทั่วทุกขอบจักรวาล ทั่วทุกทิศในเวหา ทั่วภาราทุกสถานในวิมานแห่งปราสาทในอากาศบนบนในภูผายนกว้างใหญ่ ขออัญเชิ ญเทพไทยพระภูมิเจ้า พระแม่ธรณี พระแม่โพสพ พระแม่คงคา ปู่พญานาค สิริขันธ์ พญานาค นาคา นาคี พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ และเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่มีจิตใจใส่ศรัทธา จงได้มาร่วมอนุโมทนาปกปักรักษาพิธีบวงสรวงอัญเชิญดวงวิญญาณของพระธิเบศร์วงศากร โปรดได้มาสิงสถิต ณ อนุสาวรีย์ของท่านในวันนี้ด้วยเทอญ สาธุ โอม นะมัสสะ อาทิปติง คเต พระศรีทวีพิษพิสิทธิ์ สุทธารัตนทิคุณา อาดุลยเทพมหิทธิมเหสวาราธิบดีบรมปรเมศวร สุรศักดิ์วราสาริดำรงศักดิ์ และเอกอัครวัชรหัตถ์วัชรินทร์ เป็นสุทัศน์ทิพยเทเวศ และอมรนิเวศสุรลักษณ์สัปดาห์พิธีเรื่องในภูมิโลกนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าจะได้กระทำบริกรรมบูชายกพิธี ตามคติประเพณีบัพพาพิสัยจารีตโบราณ ขอเดชะอานุภาพอภินิหารสภาอำนาจธรรมสุจริตเมธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิพิธีด้วยสรานุภาพ ชัยยาชัยยาขอพรมหิสระมเหศวรสิริศรีบรมอิสราธิปไตยไกรลาช ชัยยาชัยยา ชัยยาชัยยาขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปราธิปวรพิสิทธิ์ ชัยยาขอพรเทพพุทธมิตรสถิตทิพยสถานไทยอมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพไกลวัน สัพพะเกาะระมาฟังรุกขารัตดาวารีสิงขร ชนและทลากาศหนาวสถานทิพย์พิมานมาศอมรทิพย์เทวสนักขอพรสุรลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยบำรุงอภิบาลรักษา บรรดาญาติพี่น้อง ชาวอำเภอเขาวงทุกๆ ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอจงมีความสุขเกษมสำราญในทุกอิริยาบถทุกเมื่อด้วยเทอญ สาธุ อุกาสะนะมามะ ข้าพเจ้าขอเคารพนบคำนับเทพยเจ้า อธิฏฐาภูมิเทวาสัพพะอารักษ์เทวราช อีกอากาศเทวดาสัพพกนาเทวฤทธิ์ เทพสถิตวิมานแมน เนาในแดนพนาสิงขรทั่วทุกดอนสมรรุกเทพรุ่นทั่วทุกห้องวหาร สิ้นวาดเถินสกุล จบสกุลฟังเกาะ นรมกเปิงผาหิน ซุ้มเชิงสิมบังบกคลองทานท่อทุ่งหอปลักแปลง ห้วยระแหงสวนเลนาสิงห์นกขาวันวิมาน เนาสถานวัดตะวันปริณชาติสัพพปูชบา เทพรักษาสิงคหาส สถานอาจทั่วทุกแห่งทั่วตำแหน่งที่นอนนั่ง เนาเตียงตั้งสมดวาน ลับแลใบแกลกลอน อีกทั้งสโมสรสภาบกาทั้งอีกบรพภูมิจำนอง ผู้เจ้าของถิ่นนี้แต่ก่อนที่เก่าใหม่ เป็นฝักใฝ่เริ่มแรก ซึ่งสินแสพิทักษ์บริรักษ์เดิมมา ผู้รักษาปกครองขอจำนงบวงสรวง อำนวยปวงสรรพพลีต่างๆ ที่มีเครื่องสังเวย ควรชมเชยวรมิตรล้วนวิจิตรบรรจงธรรม พร้อมยันกรรมทุกอย่างต่างตามตระการมี ราชมรีภูปทีประเทศสโลจำนวนที่น้อมเคารพ เมี่ยงหมากครบปิ่นหมาก สัพพวราผล สัพพสกลชาติ จันทร์ปรุงมาศกระแจงจุน จัตุรุเครื่องรับไร้ ขอเชิญเทพไทยเทพา ภูมิสามิกพิทักษ์เป็นบุพรักษ์นาวกร เชิญผันผ่อนคลายโทษ ขอให้โปรดปราณี รับเครื่องพลีคำนับกับสักการกิจ แม้ได้ผิดผ่อนเมตตา เกื้อกรุณาบำรุงบริรักษ์แด่นายโกศลธรรมวิเศษ นายอำเภอเขาวง พร้อมกับญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนในอำเภอเขาวงที่มาร่วมงานในวันนี้ เทพาภูมิสามิกพิทักษ์ ขออัญเชิญเทพไทยชั่วของท่านเจ้าของถิ่นนี้เดิม โปรดเพิ่มเสริม โปรดเพิ่มผลเมตตางดโทษปราณี รับเครื่องพลีคำนับกับสักการกิจแม้ได้ผิดผ่อนเมตตา เกื้อกรุณาบำรุงบริรักษ์แด่บรรดาญาติพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือข้าราชการน้อยใหญ่ที่อยู่ในสำนักงานเทศบาลกุดสิมคุ้มเก่า โดยการนำของท่านนางสาววิภาวีบุญเรือง ตลอดจนข้าราชการน้อยใหญ่ทุกผู้ทุกคนนั้น ซึ่งได้จัดสรรบำเพ็ญกุศลกิจ แผ่อุทิศส่วนสนองแด่บูรพาจารย์เจ้าของภูมิสถาน และเทพทุกแห่งหนห้อง ผู้ปกป้องถิ่นนี้เดิม โปรดเพิ่มเสริมพรประสาทให้แด่ท่านนายโกศลธรรมวิเศษ นายอำเภอเขาวง แล้วก็ข้าราชการน้อยใหญ่ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอทุกๆท่านนั้น จงดำรงสถิตถาวรและมีสรรพนิกรบริวารยศ จงปรากฏเกียรติคุณ ใจเจริญสุนทรอำนาจ และจงปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพอันตรายใดๆจงแคล้วคลาดไป ณเบื้องพระกษัยโสตถิเทิน สาธุ